นี่ก็เข้าที่เรียบร้อยนะคะพร้อมออกเดินทางค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าที่นั่งเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะออกเดินทางสู่ฮานอยนะคะ นี่ก็มาถึงสนามบินเวียดนามแล้วนะคะ นี่ก็รอรับกระเป๋านะคะ ก็ระหว่างที่รอรับกระเป๋านะคะ ค่ะหลังจากที่รับกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นรถนะคะ เดินทางไปที่ฮาลองต่อเลย
บิ๊ก บิ๊ก ไม่ใช่บิ๊กจิ๋วนะครับบิ๊กนะครับบิ๊ก
บิ๊กจิ๋วอยู่นี่
ครับ บิ๊ก โฮยอันชันโฮ การได้โชว์ภาพยนตร์นะครับ ไปถ่ายอยู่ที่โฮยอันนะครับโฮยอัน แล้วก็กลับเมืองไทยตั้งชื่อว่าโฮยอันชัน
ไอ้โฮกับซีมันตัด อะไรนะลำบากถึงขนาดมา เล่น ตัดกำลังนี่นาเอามันทอดมาให้ก่อน บอกแล้ว อย่าไปกินดิ อยากลองอยากลอง
นี่ก็มาถึงฮาลองนะคะ ก็มาช้อปปิ้งที่ตลาดไนท์นะคะ นี่ก็ช้อปปิ้งนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ก็กำลังจะขึ้นรถนะคะแล้วเราจะไปเที่ยวแล้วนะคะ ไปเที่ยวมันก็จะเป็นที่ฮาลองนะคะ
คัด ภาคอีสาน
ต้องเอาถุงพลาสติกใส่อีก
บุรีรัมย์อุดร
เพชร
ข้อมือนาฬิกาแหวนเพชร
ลืมซื้อ
กล้องถ่ายรูปมือถือ
เอาละครับประเภทที่ท่านกำลังดื่มนี้เรียกว่าเอสเปรสโซ่ 3 in 1 มีกาแฟมีน้ำตาลแล้วก็มี แล้วก็ราคาของมันราคาของมันแอมเลย
关抓919 9
อันนี้เป็น
ก็มาที่ร้านไข่มุกนะคะ
มันไม่เล็กนะฮะมันไม่เล็ก แล้วก็มุกน้ำจืดนี่นะวิธีการเลี้ยงของมันเนี่ยมันต่างกับมุกน้ำเค็มนะฮะน้ำเค็มโอ้ผู้เชี่ยวชาญต้องเยอะเลย
ที่ไหนได้การสองพระ
แล้วก็มุกน้ำจืดนี่นะมันหอยตัวหนึ่งนี้เก็บได้ไข่มุกหลายเม็ดนะครับตัวละอย่าง
อันไหนกออันไหนอันไหน
ดูที่เหมือนกันไหม หนูจับ
เส้นอื่นสิลูก
จับอีก
ถูกต้องเอาสองเม็ดมาถูก
ก็จะไปล่องเรือที่ฮาลองเบย์แล้วนะคะ แต่ก็จะไปล่องเรือที่ฮาลองเบย์นะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณท่าเรือนะคะ ก็กำลังจะเดินไปที่เรือนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณท่าเรือนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณท่าเทียบเรือนะคะของอ่าวฮาลองเบย์
วันนี้
นี่ก็มีอุปกรณ์ตกปลานะคะ คณะก็เริ่มที่จะขึ้นเรือแล้วนะคะ นี่ก็เรือนะคะที่เราจะไปล่องวันนี้นะคะ นี่ก็เข้ามาในเรือเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งที่อยู่ในเรือนะคะ
ไม่พากันมานั่งกลางๆอ่ะ
เจอแม่ค้าสวย นี่ก็ชิมเหล้าขาวเวียดนามนะคะ
วัน
เรือแดงเมือง เมืองตาน้อยอยู่สุขสบาย ลุงแก่ตาได้สร้างตาบ้านเมืองให้ บ้านนี้จังไร เลยเสียดายเลย สามตัวร้อย สามตัวร้อย
อันนี้สองตัวร้อย
เนี่ย บัตตาบัตใจ
ต่อไปก็จะลงจากเรือนะคะ แล้วก็จะไปดูถ้ำนะคะ
ไปเร็วเร็วเร็วตามทับหลังให้ยายพี่เกมดูคุณยายด้วยลูก
ถ้ำนะคะ
ที่แฟลชเราไม่ขึ้นน่ะ มันไม่สว่างค่ะพี่ดุง
นี่ก็กำลังเดินขึ้นถ้ำนะคะ
ไม่ไหวอายคุณยายนะ
ถ้ายังเป็นถ้ำเป็น หินปูน อยู่ข้างในถ้ำก็กว้างก็สูงด้วยนะครับแต่ละมุมนะครับแต่ละฝาผนังนะครับจับลงไปที่มีสีแสงหลากหลายมากครับตัวนี้ตัวอะไรนะครับ ลูกช้างเหมือนกันนะครับมีช้างแม่ช้างลูกนะครับอันนี้คือหัวของมันนะครับสันหลังของมันนะครับอันนี้งวงของมันนะครับ นี่ตาของมันนะครับตาช้างครับช้างแม่นี่ช้างลูกนะครับ รูปนี้สวยมากนะครับรูปนี้รูปอะไรนะครับเราจินตนาการครับรูปนี้ อันนี้คือปากมังกรนี่คือมังกร
ยายมาเข้าคิว
อันนี้คือสันหลังมังกรนะครับหางมังกรทางนี้คือหางมังกรนะครับหางมังกร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณยายต้องห่วงน้อง น้องสบาย
ตัวนี้เขาจะแห่ตัวนี้คนไทยเรียกว่าตัวอะไรอะวันเด็กของจีนนะเขาจะแห่ตัวนี้ วันลำครับผมอันนี้คือหัวกิเลนนะอันนี้คือจมูกของมันอันนี้คือคอของมันนะครับ อันนี้คือสันหลังของมันหางมันตรงนี้นะครับอันนี้คือขนของมันชมของพระกษัตริย์นะครับ ครับผม สีฟ้านี่ครับเป็นม่านนะครับข้างนอกเป็นม่านนะครับข้างในเป็นที่บรรทมของพระกษัตริย์นะครับ ผมอันนี้คือห้องบรรทม และก็ตัวนี้ตัวอะไรนะครับเราจินตนาการนะครับท่านจะบอกว่าเป็นตัวอะไรมันก็จะเป็นตัวนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรนะครับใหญ่เบ้อเร่อ อันนี้หัวของมันนะ ตัวนี้ใหญ่ อันนี้หัวของมันนะตัวอะไรนะครับ
มาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ
ที่น้ำไหลลงมานี่ตัวอะไรนะครับ หมูอันนี้คือ body นะครับ ตัวนี้คือเต่านะครับเต่ามานะครับเต่า
อ๋อหัวนมอยู่บน
อันนี้หัวนมอันนี้หัวนม อันนี้คือเต้านมนะครับ เต้านมนี่หัวนมนะครับ
โอ้ถ้าหัวนมขนาดนี้ก็สงสัยต้องเบื่อกันละค่ะ
ต้องให้สองดุงไปยืนตรงโน้น
ลงไปทำมาหากินอยู่ในทะเล และอีก50ตัวอยู่บนภูเขา เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ฝากเต้านมนี้ให้พระกษัตริย์เพื่อมีนมเลี้ยงโอรสเพราะฉะนั้นมีเต้าเดียวเท่านั้นอีกเต้าหนึ่งไปกับพระมเหสีแล้ว ไปทำมาหากินอยู่ทะเล
ถ้ามาใช่ไหม bye bye ไม่เป็นไรดูรอได้
โอเค ไปของเราตามไปเลยค่ะ
พระองค์นะครับ อันนี้คือพระพักตร์พระองค์นะครับ อันนี้พระวรกายของพระองค์นะครับ พระองค์กำลังนั่งขัดสมาธินะครับ นี่คือรูปเจ้าแม่กวนอิมครับ เป็นธรรมชาติครับ ไม่มีใครปีนขึ้นไปนะครับ แกะสลักนะครับ เป็นรูปธรรมชาตินะครับ
จากที่ดูถ้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะลงเรือแล้วก็ล่องเรือต่อ
เก่ง
นี่ค่ะได้เสื้อใหม่แล้วก็เสื้อเก่านะคะซื้อแล้วใส่พร้อมเรียบร้อย
150นั่นแหละเท่ากันหมด ซื้อ150เหมา 150ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลย ไอ้นี่มันลูกกำนันแล้วนี่
เอาไก่เป็นที
ต้องใส่เป็นทีม นี่ น้อยที่ไหนแล้วเนี่ย
สวย
นี่ก็อาหารเที่ยงบนเรือนะคะ อาหารเที่ยงบนเรือค่ะ แล้วก็ล่องเรือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับขึ้นฝั่งขึ้นรถนะคะ แล้วก็จะเดินทางสู่ฮานอยนะคะ
ระวังระวังลื่นนะจ๊ะ ระวังเบาๆเดินค่อยๆเดิน โชคไปดูอามะ
เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย ได้ก็เงินเปล่าไว้สูงหนูจัง
เบาค่อยๆเดินลูก ไปลุงดาวไป เดี๋ยวน้องแก้มค่อยๆเดินน้องแก้มค่อยๆ
ชมการแสดงของกระบอกน้ำนะคะ
Sóng nước dạt dào, cá mừng cá đông trăng sao trên.
ดูหุ่นกระบอกน้ำเสร็จนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปทานข้าวนะคะ
น้ำใส่ไม่ได้แล้วเห็นไหม
ไปนะครับเราอยากข้างนอกนะครับเราจอดข้างนอกนะครับ
เดี๋ยวไปทานข้าวนะคะ
แอบผมดูไม่ได้
ในสมัยก่อนนะครับหุ่นกระบอกน้ำนะครับก็โชว์กับอยู่ ในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี้ก็มีนะครับหมู่บ้าน อยู่ตำบลอยู่อำเภอ ของแม่น้ำแดงนะครับ หลังจากที่แม่น้ำแดงเปลี่ยนสายแล้วก็ยังตกเรือค้างอยู่นะครับเป็นทะเลสาบน้ำนิ่งนะครับไม่มีทาง
ก็ข้ามถนนนะคะบรรยากาศตื่นเต้นมากวันนี้ อาหารมื้อเย็นวันนี้นะคะที่ฮานอยนะคะ ก็นั่งรออาหารนะคะ
มือถือเอาไปเก็บไว้ได้ มือถือเอาไปเก็บไว้ได้ เข้าห้องไปแล้วดิ่งต้อง ก็ติด ไม่รับเลย
ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะของสุสานรวมพล
ครับแถวเดียวเท่านั้นแล้วก็มี10
ด้านหน้านะคะแล้วก็
หันหน้ามาทางนี้จะเอาสุสานนะเราสุสานถึงไม่น่าเราเอาถ่ายรูปหมู่ก่อนนะครับ
จัดแถว
แถวเดียวนะครับแถวเดียวเพราะเรากลุ่มเรามี
แต่ก็จะไปชมทำเนียบรัฐบาลนะคะ จะเข้าไปชมที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
จะเดินนั้นมีความหมายสองอย่าง ถ้าเป็นระบบสังคมนิยมจะเรียกว่าประธานประเทศ แต่ถ้าเป็นระบบเสรีนิยมมันจะเรียกว่าประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นคนเวียดนามคนจีนเรียกลุงว่าประธานประเทศ แล้วก็คนจีนเรียกลุงเหมาว่าประธานประเทศ แต่คนยุโรป อาคารหลังนี้เล็กๆนี้ ท่านอยู่ อาคารหลังนี้แต่ก่อนเป็นที่อยู่ของกรรมกรไฟฟ้าของเขาฝรั่งเศส ท่านบอกว่าให้ท่านอยู่นี้จะสะดวกดี จะสะดวกกว่า อาคารนี้แบ่งออกเป็น3ห้องแต่ละห้อง ก็กว้างประมาณ18 ตารางเมตรเท่านั้น ห้องแรกจะเป็นห้องนอนของท่าน ห้องที่2นะครับจะเป็นห้องอาหารเป็นห้องที่3นี่เป็นห้องทำงานของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเหมือนกับท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านอยู่นี้ตั้งแต่ปี 1952
นี่ก็เป็นที่ที่ลุงโฮเคยใช้นะคะ
อันนี้ของรัสเซีย 158อันนี้ของรัสเซีย โบราณเก่าแก่มากแล้ว
ไม่ธรรมดาเว้ยคันนี้
อะไรครับ อาหารของท่านวันหนึ่งมีสามอย่าง หนึ่งต้องมีแกง สองต้องมี เนื้อเค็มเนื้อเค็มอะ
吃过
สาม
两次。对，两次是吗？
มีผักมี
对，吃饭的地方，对。
ผักหรือ
他很喜欢
สี่ต้องมี มะเขือดอง
ขนาด
อันที่แพงที่สุดนี่60,000ที่จริงมัน 70,000เขาลดได้ 10,000 อีก
40,000 thôi.
อันนี้ 40,000
Tất cả chén dẫn đi bia. Này
อันนี้โหอันนี้ 60,000
อาจารย์ก็มาลงมาเต็งมาเนี่ยไหนล่ะอาจารย์
นี่ก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ นี่ก็ซื้อได้ตลอดทางนะคะ
600
ก็จบเป็นการบริการ ด้านล่าง
ลูกหลานของประชาชนและก็ขุนนางมหาดเล็กที่เรียนเก่งได้เรียนอยู่ที่สถานี แต่ก่อนวิหารกรรมนี้เป็นกว้างมากเขายังไม่แบ่งออกเป็นห้าสนามอะ แต่ทางเวียดนามแบ่งออกเป็นห้าสนามเพราะว่าคนเวียดนามก็นับถือศาสนาคงจื้อคงจื้อสอนไว้ว่าโลกของเราประกอบด้วยห้าแร่ธาตุมีน้ำมีลมมีไฟมีดินก็มีเหล็ก เพราะฉะนั้นเขาก็แบ่งออกเป็นห้าสนามเพื่อให้มีความหมายเหมือนกับคงจื้อสอนไว้ ภูมิลำเนาและก็วิชาที่จะหงวนสอบได้ และ ปักเหมือนเต่าว่าเต่า มั่นยืนอายุมั่นยืน ท่านมีทั้งหมด 3,000 คน ในจำนวน 3,000 คนนั้นมี 32 คนสอบได้เป็นเจ้าหมวด สอบโจทย์ยากมาก 3,000 ได้ 32 คนนั้นเจ้าหมวด และในจำนวน 32 คนนั้นท่านมีนักเรียนเอกที่เรียนเก่งและมีความกตัญญูต่อขงจื้อ
สมัยก่อนมันแบบนี้ยังใช้อยู่สลัก บายแล้ว
นะคะ ก็จะไปที่ทะเลสาบเวียดนามนะคะ
เสร็จแล้วมันก็ระเหยที่แดดดูร้อน พระเจ้าหมอเป็นหมอเทวดา ผู้ที่รักษาโรคให้โจโฉวะ ในกลายเป็นเทพเจ้าวะ
รอมันพวกนักรบต้องผู้โจ
อันนี้คือ ส่วนมากก็บูชาอยู่เวียดนามบูชาส่วนมากเป็นดอกไม้สดไม่มีดอกไม้เป็นกระดาษ อันนี้องค์นี้องค์ที่ผู้พิชิตผู้บริขาร สมบูรณ์ผู้พิชิตผู้บริขารนี่ก็กลายเป็นพระเจ้า ดอกไม้อยู่เวียดนามก็สูงมากนะ อันนี้ก็คือต้องสามเลยนะ
นี่ก็จะเป็นเต่านะคะที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะอันนี้ก็สตาร์ฟไว้นะคะ
กว้างอย่างเงี้ยอันนี้ตัวจริงนะอันนี้เต่าจริงนะเต่านี้มันอยู่ใต้ศาลเนี่ย
ก็เนี่ยสี่คนเนี่ยยืนดิ นึกว่าตาย
ที่รอรถนะคะหน้าร้าน
นี่อากอบ ไปเสร็จเจิ้น ผมกล่าวว่าที่ผมจะไม่เดินเข้าไปนะท้ายผมก็เลยต้องเดินเข้าไปเพราะทนไม่ไหวแล้วเพราะทานเยอะ อะไรรู้เปล่าเรื่องเกง DNG ตัว12,000ต่อ2ตัว1,200ไอ้ยา
อันนี้ก็เป็นร้านอาหารมื้อเที่ยงนะคะ
สองคนน้องเร็ว
เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะ
น้องคนเดียวก่อนน้องคนเดียวก่อน
ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ
หาลุง
ทานอาหารเที่ยงนะคะ
ประสบการณ์แล้วก็ได้เห็นสภาพต่างๆของประเทศเวียดนาม ของ ท่าน
Cho nó hỏi là điều hành chứ như đi ăn cơm, như đi ăn cơm.
หลายๆสิ่งหลายอย่าง ที่
Con cơm xong sẽ hỏi cho Huyền đi cơm như thế nào, ăn hai bữa đấy, chiều nay mới
เราได้ ประสบมานั้นก็
trưa mai mà.
เป็นเรื่องที่
Thế còn đi chơi đâu một cái là cháu phải hỏi Huyền đấy chứ,
เรายังไม่เคย เจอบ้างบาง ครั้ง
đúng là tôi biết được. Vì cô vì chương trình của cô đi hết rồi mà
แล้วก็ความแตกต่างกันระหว่าง
nhá. Cháu hỏi là Huyền đi.
วัฒนธรรมกับความเป็นอยู่ อยากจะให้พวกเราทุกคนตบมือให้กำลังใจกับหัวหน้าทัวร์เราในพื้นที่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ผู้แทนมอบรางวัลให้กับลุงดาวกับพนักงานขับรถตรงนี้ด้วยนะครับ เชิญนะฮะจะได้มาเจอกันคงจะได้ความเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหายกันที่ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นนะก็ขอขอบคุณ
เองใจ ให้อายุยืนหมื่นปี ให้สีงามแจ่มใส ให้ความรักทั่วทั่วไป ให้พวยภัยที่น่าทัน
นี่ก็จะไปขึ้นเครื่องนะคะ เดินทางกลับเวียงจันทน์
เรามานี่ลูก นี่คุณยายจ๋า
เราก็จะเดินทางขึ้นเครื่องนะคะ เดินทางสู่เวียงจันทน์นะคะ เดินสายการบินลาว ตอนนี้นะคะ ไปกับสนามบินวัดไทย